หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนรถบรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วจากโรงหล่อจังหวัดราชบุรีไปแยกรัชดาลาดพร้าวผ่านถนนรัชดาภิเษกรูปปั้นครูกายแก้วขนาดสูงใหญ่ติดสะพานลอยผ่านไม่ได้ทำเอาถนนรัชดาภิเษกรถติดหนึบก่อนจะมาให้โชคถูกหวยเลขท้ายรถบรรทุก6776ฮือฮากันตลอดทั้งสัปดาห์ครับ บุกจู่โจมโรงแรมเดอะบาซ่าแยกรัชดาลาดพร้าวที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วไม่แปลกใจเลยครับเพราะย่านนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของธุรกิจท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างความเชื่อสังเกตนะครับรูปปั้นเทวรูปที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับมีหลายรูปปั้นครับ
ซุ้มปราสาทหินนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นของนครวัดนครธมและก็ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นผู้สร้างนครวัดนั่นเองครับจึงมาประดิษฐานที่นี่นะครับมาประดิษฐานที่นี่ก็คือปราสาทหิน ควบคู่ไปกับนู่นครับความเชื่อทางศาสนาฮินดูคือ ศิวะนาฏราชและความเชื่อทางศาสนาฮินดูก็คือพระพรหมต่อลงมาคือพระพิฆเนศและก็มีในหลวงล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 5 และก็มีสมเด็จเตี่ยนะครับบริเวณนี้นะครับ
ไม่รู้เชื่อมาจากไหนว่าครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทของกษัตริย์แห่งหนึ่งจนถูกขนานนามให้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภความสำเร็จความมั่งคั่งโรงแรมเดอะบาซ่าจึงให้ผู้เช่าสถานที่นำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติครับแต่ด้วยรูปร่างที่คล้ายอสูรทั้งเวตาลหรือกากอยปีศาจที่โด่งดังแห่งมหาวิหารนอตเทอร์ดัมของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจึงทำให้ผู้พักอาศัยที่อยู่คอนโดใกล้เคียงจิตตกครับไม่กล้าออกมานอกระเบียงในยามค่ำคืนเข้าร้องเรียนต่อกทม.ให้ย้ายหรือทำลายทิ้งครับท่วมถามแรงตอบแรง
เกิดการร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่คอนโดทั้งสองแห่งนี้นะครับว่าสร้างความวิตกหวาดผวาจะผิดข้อกฎหมายกฎระเบียบอย่างไรของการก่อสร้างของกทม.ติดตามทีมงานของผู้ว่ากทม.ครับ
นายพิมุข สิมโรจน์เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำทีมงานเข้าตรวจสอบรูปปั้นครูกายแก้วพร้อมหารือร่วมกับผู้บริหารโรงแรมบาซ่าจากการตรวจสอบยังไม่พบว่าขัดต่อระเบียบครูกายแก้วมีความสูงเพียง 5 เมตรไม่เกิน 10 เมตรตามกฎหมายพรบอาคารส่วนกรณีเกิดความไม่สบายใจไม่สบายตากับผู้พบเห็นทางโรงแรมเดอะบาซ่าเตรียมหารือกับผู้เช่าสถานที่สร้างหลังคาครอบเพื่อไม่ให้ผู้ที่สัญจรผ่านมองเห็นครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน